สอยดาวนะคะทุกคน ได้ขันอันนั้นก็ได้นะ หม้อต้มหม้ออหย่างนะ ตู้เย็น <laughs> รุ่นเด้นี่ <laughs> ในตู้เย็นนะ
0330 แมสครับ แมส
อิหยังตู้เย็นเตี๋ย
แมสแม่
โอ้ย
ผงชูรสอยู่
พุ่นนะ โอ้ย พุ่น เครื่องนวดพุ่น
กระจกใหม่บ่
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
นี่ของที่ได้ <laughs> เป็นชูรสนะคะทุกคน มาค่ะ มาทำบุญ มาทำบุญกันเด้อ เป็นบุญเดือนสามนะคะ ยายมาพอพามาสอยดาวนะคะ นู่น ที่สอยดาวเมื่อกี้นี้นะคะ พุ่น ทางเข้าน้องเหนือเดิน ทางใดก็ได้ดอกมุ้ย ได้อะไร สวยมากนะคะ พระกำลังสวด มาค่ะ มาทำบุญด้วยกันเด้อ สาธุ สาธุ ฮะ จอดนี่รถพี่เดี๋ยวก็วนมา เดี๋ยววนมา โอ้ พุ่นนะ ปะ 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 <laughs> มามุ้ย เดี๋ยวจังย่างมา มันก็บ่ยอมเข้านี่ล่ะคนน่ะ เอาไปให้แม่ปะ มาฟังพระสวดมนต์เย็นกันนะคะ แม่นหยังมุ้ย <laughs> ลบกล้องติมุ้ย สวยสวยมุ้ย โอ้ยปวดหลัง รูดที่ไปข่อยแน่รูดที่ไปข่อยแน่ว่าสั่น ฝนลงเม็ดนะเนี่ย ฝนลงเม็ดบ่มุ้ย อุ้ยนี่ใบสีสวยแท้ละเบิ่งใบสีแน่พุ่นนะ มุ้ย มุ้ย ยายสว่าง ขึ้นไปไว้
เนี่ยสวยแท้มื้อนี้ มันคักอยู่หรอก
สังวัตเตอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยา เอ เตนะสาจวะเจนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอ ตัสมิงสมเยนะโก โมคคัลลานังจักขสปะ เว ลาเนจุติเตทิตวาโพจังเกสะเอสเย เต จะตังอภินันทิตวาโรคังมุจิสุตังคะเน เอ เตนะสาจวะเจ